ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆถมแล้วนะครับของเราเนื้อที่8ไร่3งานกับอีก43ตารางวานะครับของเราอยู่ในเขตเทศบาลเลยนะครับ นี่ครับติดถนนน้ำไฟพร้อมนะครับ ของเราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอำเภอเลยนะครับนี่นะครับฝั่งตรงข้ามนี่นะครับนะอันนี้คือเป็นอำเภอบางซ้ายนะครับ นี่ครับของเราอยู่หน้าอำเภอเลยนะครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ทำกิจการนะครับขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับหรือว่าจะทำเป็นปั๊มน้ำมันนะครับเปิดเป็นตลาดนัดนะครับหรือว่าจะทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับเหมาะเลยนะครับของเรา การเดินทางสะดวกสบายนะครับน้ำไฟพร้อมเลยนะครับ นี่ครับของเราจะเป็นพื้นที่ถมให้หมดแล้วนะครับ สวยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ นี่ครับเราได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนเนี่ยนะครับนะครับกว้างอยู่ประมาณ90เมตรเลยนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นสปอ.อำเภอบางซ้ายนะครับ อำเภอบางซ้ายเลยนะครับแล้วก็โรงพยาบาลนะครับไปนี่นิดเดียวนะครับนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับนี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับ เราวิ่งตรงออกไปประมาณ300เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงหมายเลข3263นะครับนี่ครับด้านหน้านั่นเลยนะครับแล้วก็หน้าที่ดินของเรานะครับที่ผมยืนอยู่นี่ครับอันนี้คือ เป็นถนนทางหลวงหมายเลข4004นะครับนะนี่ครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ ไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่58กิโลนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่52กิโลนะครับถ้า FC มาจากทางศาลายานะครับก็อยู่ที่79กิโลนะครับนี่ครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับเราจะไป อำเภอเสนานะครับเราออกไปนี่นะเราเลี้ยวซ้ายนะครับแต่ถ้าเราจะติดต่ออบต.ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่อำเภอนะครับก็นี่เลยนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับนะเนี่ยอยู่นี่เลยนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ครับนี่คือเสาเขตเรานะครับ แล้วก็จากตรงนี้นะครับนะ เราตรงไปถึงแนวขอบเขตของเรานะครับอีกด้านหนึ่งครับของเราจะได้ความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ91เมตรนะครับนี่นะครับไปนี่91นะครับ แล้วก็ความลึกนะครับ จากตัวนี้นะครับนะจากตรงเสาเขตเราตรงนี้นะครับ เราตรงไปนี่เลยนะครับเนี่ยตรงไปตามแนวนี้เลยนะครับตรงไปนี่นะครับ ความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ150เมตรนะครับ ลึก150หน้ากว้าง90นะครับถือว่าผ่านเลยนะครับนี่ครับจะเป็นพื้นที่ดินนะครับถมแล้วนะครับของเราอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ นะครับท่านใดที่จะทำธุรกิจนะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะนะครับปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับก็สวยนะเพราะว่าเราได้ หน้ากว้างนะครับ ครับเจ้าของขายเหมาเลยนะครับที่ดินถมแล้วนะครับเจ้าของขายเหมาอยู่ที่ 14 ล้านนะครับ แปลงนี้นะครับเดิมที่ผมเคยรีวิวนะครับ รอบที่แล้วนะครับเจ้าของขายเหมาอยู่ที่16ล้านนะครับตอนนี้ก็ปรับราคาลงมาค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับก็ปรับลงมานะครับจาก16ล้านนะครับมาอยู่ที่14ล้านนะครับ นะครับแล้วติดถนนเส้นนี้เลยนะครับนะนี่ครับ นะครับเพราะว่าทางเจ้าของก็ถมสูงเท่ากับถนนนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ นี่ครับฝั่งตรงข้ามเรานะครับเขาก็ทำเป็น พวกทาวน์โฮมนะครับตึกพาณิชย์นะครับอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับแล้วก็มีคนมาซื้อ บ้านซื้อห้องไว้นะครับนะมีคนมาอยู่แล้วนะครับ เนี่ยส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับที่สวยนะครับแปลงนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นะครับท่านใดที่ชอบที่ดินหน้ากว้างๆนะครับ เหมาะที่จะทำธุรกิจนะครับแปลงนี้ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับเราตรงมาตามนี้เลยนะครับ นะครับช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นเวลาประมาณ เกือบ4 โมงเย็นแล้วนะครับคนที่เขาไปทำงานนะครับเด็กนักเรียนกำลังเลิกนะครับกำลังก็จะใช้เส้นนี้นะครับเนี่ยผ่านเข้าออกเข้าออกค่อนข้างเยอะนะครับเส้นนี้นะครับ ครับแล้วก็ระบบทางน้ำทิ้งนะครับเขาก็ ทำท่อนะครับ ท่อระบายน้ำนะครับนะครับทำไว้แล้วนะครับนี่นะครับที่เราเห็นข้างหน้านี่นะครับ มีที่ทิ้งน้ำที่ระบายน้ำนะครับเวลาเราปลูกบ้านจัดสรรหรือทำพวกตึกพวกอาคารนะครับมีที่ทิ้งที่ระบายนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับ นะครับของเราตรงมาตามนี้เลยนะครับนะถึงประมาณนี้นะครับ ครับนี่นะครับนี่คือเสาเขตเราถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่คือแนวเขตเรานะครับ นะครับแล้วก็จากนี้นะครับผมหมุนตัวย้อนกลับเนี่ยนะครับของเรานะครับหน้ากว้างอยู่ที่91เมตรนะครับครับแล้วก็ด้านที่หันหน้า ขึ้นมาทางถนนนะครับของเราเป็นทางทิศตะวันออกนะครับสำหรับท่านที่ มองหาที่ดินหน้ากว้างๆนะครับแล้วติดถนนและหันหน้าขึ้นทางทิศตะวันออกด้วยนะครับแปลงนี้ถือว่าโอเคนะครับนี่ครับทางนี้ก็ออกไปทาง ถนนใหญ่นะครับเส้น3263นะครับ เนี่ยผมให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับ ครับผมพาเข้ามาดูด้านในนะครับ ครับความลึกด้านแถบนี้นะครับนะจากเสาเขตเรานะครับจากตัวนี้นะครับเราก็ตรงไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณ150เมตรนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่นะครับถมแล้วที่สวยนะครับ เนี่ยเป็นเหลี่ยมสวยนะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะเลยนะครับ หน้ากว้างนะครับ นะครับถ้าใครซื้อแล้วนะครับยังไม่ทำอะไรนะครับเราก็ให้คนเขาเช่านะครับ เช่าทำอะไรไปนะครับ ที่ดินของเรานะครับจะได้ไม่รกนะครับ เนี่ยครับมองแล้วสบายตานะครับที่ของเราถือว่าไม่รกมากนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับสำหรับท่านที่จะปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ หรือว่าท่านใดที่จะขยับขยายนะครับ มองหาที่ดินสวยๆนะครับ จะทำกิจการต่างๆเนี่ยเหมาะเลยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับ อำเภอบางซ้ายเลยนะครับ เวลาคนมาติดต่อราชการติดต่อแล้วนะครับก็ต้องผ่านที่ดินเรานะครับเผื่อเราจะเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ห้อยขานะครับ ร้านกาแฟคาเฟ่นะครับ ได้บรรยากาศนะครับเนี่ยมานั่งจิบกาแฟนะครับ แล้วด้านหลังนะครับ ก็จะมองเห็นวิว ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาสวยๆนะครับ เนี่ยมาจัดซุ้มเนี่ยครับเป็นซุ้มนั่งนะครับนะนั่งจิบกาแฟนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ รับลมเย็นๆนะครับวิวทุ่งนานะครับ เหมาะเลยนะครับ นี่ครับของเราจะเป็นเหลี่ยมเลยนะครับนะนี่ครับจากตัวนี้นะครับ ฟื้ไปนี่เลยนะครับนั่นคือแนวขอบที่ดินของเรานะครับไปหาเสาไฟฟ้าเนี่ยครับ ความลึกอยู่ที่ประมาณ150 เมตรนะครับ ครับเดี๋ยวผมพามาดูแนวเขตของเรานะครับ นี่ครับนี่คือแนวเขตของเรานะครับ ด้านแถบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือแนวเขตเรานะครับ หลักเขตชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ด้านนอกนั่นนะครับ ที่เราเห็นนะครับนั่นคือเป็นปั๊มน้ำมันตาดาวนะครับ นี่ถนนเส้น3263นะครับ เป็นถนนทางหลวงนะครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านแถบนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ตรงไปนู่นเลยนะครับนะครับ ก็จะอยู่ที่91 เมตรนะครับ นี่คือบรรยากาศด้านหลังนะครับนะนี่ครับ เผื่อท่านใดนะครับ มีไอเดียนะครับ อยากจะทำเป็นร้านกาแฟคาเฟ่หรือว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เนี่ยเราเอา ซุ้มนะครับที่นั่งนะครับ มานั่งตรงนี้นะครับเนี่ยได้มองเห็นวิวเห็นทุ่งนาสวยๆนะครับเนี่ยถือว่าแจ๋วเลย นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหลักเขตของเรานะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านแถบโน้นนะครับ ครับนี่นะครับ แนวขอบเขตของเรานะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ หลักเขตชัดเจนนะครับ นี่นะครับนะนี่ครับนี่คือเสาเขตเรานะครับ นี่ครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับ เราก็ตรงขึ้นไปหาถนนนะครับนะขึ้นไปนี่เลยนะครับ ความลึกก็อยู่ที่ประมาณ150 เมตรนะครับ เผื่อท่านใดนะครับกำลัง มองหาที่ดินที่สวยนะครับ อยู่ใกล้ๆแหล่งความเจริญนะครับ จะทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับ ตึกอาคารพาณิชย์นะครับ หรือว่าจะทำธุรกิจต่างๆนะครับ เหมาะเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เรามองเห็นวิวทุ่งนานะครับ แล้วก็เห็นรถเนี่ยครับวิ่งอยู่เนี่ยนะครับนะ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่ 8 ไร่ 3 งานกับอีก 43 ตารางวานะครับ ของเราอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลบางซ้ายอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ถมให้แล้วนะครับ ติดถนนน้ำไฟพร้อมนะครับ เจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่ 14 ล้านนะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับ วันนี้ก็ bye bye ขอบคุณทุกท่านครับ